คือเพราะดอกแครมันดอกใหญ่เนาะมันมันมันก็เลยอ๋อมันก็
ใช่ค่ะ อ่า คืออันเนี้ยค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันไม่มี ถ้าเกิดว่าเราปล่อยแห้งคาต้นเลยแล้วเราไปเก็บมาค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นตัวดอก
อ๋อ
แล้วก็เป็นส่วนของอ่ากลีบดอกเลย แต่ว่ามันจะติดกัน เพราะว่าตัวอัญชันเนี่ยเวลาแห้งคาต้นเขามีสีของเขา
สวัสดีครับเพื่อนๆครับโดครับพูดช้าๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับโดโดช่องโดโดพาเที่ยวเรื่องที่กินตะวันที่ทูทบ
เอาใหม่เอาใหม่พูดช้า
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโดพาเที่ยวพ่อดูที่ดินตะวันที่ทูทบ
ๆนะครับ ผมยังอยู่ที่วัด ตลาดน้ำ สองคลองวัดตลิ่งชันครับ นี้มาดูตรงท้ายตลาดนะ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบลมพัดเย็นสบายครับ จะพาเพื่อนๆเดินชมตลาด จากด้านหลังบ้างนะ เพราะทุกทีก็เปิดคลิปอยู่ตรงด้านหน้า อันนี้ผมมาอยู่ตอนตรงท้ายตลาดแล้วก็มาชมบรรยากาศริมคลองครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ห้าหรือคลิปที่หกนะฮะ ของตลาดน้ำวัด ตลิ่งชันตลาดน้ำสองคลองสิ เรียกชื่อเขาให้เต็มๆนี่ฮะก็พาเพื่อนๆเดินเดินชมตลาด นี่ก็จะเป็นน้ำ ผลไม้นี่บ้าบินมะพร้าวอ่อนครับ นี่กำลังทำเลย บ้าบินมะพร้าวอ่อน
ทางนู้นค่ะบ้าบิน
อ๋อนี่ไม่ใช่ <laughs> วัฟเฟิลวัฟเฟิลผมก็พูดไปเรื่อยเลย แต่ร้านเดียวกันใช่ไหมฮะร้านเดียวกันวัฟเฟิล มีหน้าต่างๆน่าสนใจหอมด้วยฮะ อันนี้ ยำแซบยำแซบเป็นลูกชิ้นทอดลูกชิ้นยำครับ ชิ้นทอดลูกชิ้นยำ ร้านข้าวแกง
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับร้านข้าวแกงครับ มัสมั่นว่ะฮะ
ค่ะมัสมั่นหมูค่ะ
ถือ น่าทานเข้มข้นมากเลย
ทานข้าวอะไรมาคะ
<laughs> เสียดายครับทานข้าวมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมามาอีกครั้งหนึ่งต้อง ต้องไม่พลาดร้านข้าวแกงร้านนี้แล้วบรรยากาศดีนะฮะเพื่อนๆฮะ นั่งชิมริมคลองได้เลยนี่ดู ข้าวแกงป้าสาตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน แกงมัสมั่นหมูเนื้อไก่ไข่พะโล้ มีหมดครับสวัสดีครับคุณพี่ครับนี่ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวครับขอบพระคุณพี่มากครับมาเที่ยวมาเที่ยวตลาดด้วยนะฮะ
จำเลยค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
น้องน่ารักแล้วคุณพ่อก็ดูแล
<laughs> ขอบพระคุณมากครับโดสวัสดีครับ อ๋อแล้วเนี่ยกำกำลังสังเกตอยู่ว่าน่าจะอร่อยฮะ เสียเสียดายที่ทานข้าวมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมามางวดหลังไม่พลาดแน่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเก็บทองไว้มาทาน นี่ฮะนี่นี่มาดูตรงนี้นี่สะอาดสะอ้านครับเพราะว่าเขา มีป้องกัน พลาสติกป้องกันอย่างอย่างถูกสุขอนามัยฮะ นี่มา อาโดเดินต่อไปเดินต่อไป นี่ฮะครูตั๊กไปนั่งรออยู่ตรงนู้นครับ โอ้นี่นี่นี่ สิ่งที่ผมตามหาไม่ค่อยจะมี
สวัสดีค่ะ
หอยทอดขนมเบื้องอะไรผมไม่ค่อยสนใจหรอกเนี่ยฮะ
ผักกาด
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีหาทานได้ที่ไหน
กวนแป้งเอง
อืมเหรอฮะ
หาสูตรเองจนกรอบและนุ่ม
อ๋อ อ
กรอบนอกืนุ่มในลองชิมดูได้นะคะ
ม เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมมามามาเรื่องขนมผักกาดของพี่คลิปหนึ่งเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขอชมตลาดก่อนนะเดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวว่าเพราะไม่เผอิญทานอะไรมาแล้วด้วย
อ๋องั้นจะให้ลองชิมดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ใช่เดี๋ยวขอมื้อต่อไปเดี๋ยวขอมื้อต่อไปเดี๋ยวมาชิมขนมผักกาดเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไป
รับรองได้ เราเราท้าลูกค้านะคะถ้าไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่ต้องจ่ายตังค์เนาะอ่าใช่ครับ
ถ้าไม่อร่อยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามเดี๋ยวน่าจะมีคลิปหนึ่งเฉพาะ ของร้าน อ่าคุณพี่ หญิงหญิงปุ๊อ่าเขียนว่ายอหญิงแล้วก็ปุ๊ นะฮะอยู่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะฮะ มาแวะชิมได้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมท้อง <laughs> เต็มท้องอยู่ อ่าเดี๋ยวมาดูคุณพี่มามาขอมาขอความรู้เรื่องขนมผักกาดด้วยนะฮะ อ่า นี่ครับ อันนี้อันนี้ปลา ปลา อ่าปลาทับทิมปลาทับทิม
อ๋อทับทิมปลาช่อนค่ะ
อ่า หอมหอมหอมมา
แล้วนี่ไปตรงร้านเชฟทองไหมคะ
หอมข้าม อ๋อไปนี่แสดงว่าติดตามติดตามอยู่ ร้านเชฟทองชอบ
ร้านเชฟทองก็อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงโพสามต้นฮะอ๋อ เอฟ เอฟ ซี เชฟทองใช่ไหมฮะอ่าครับครับ
เห็นพี่ชอบไปอ่ะตอนเช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยชอบดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเชฟทองอยู่
นี่ฮะ อ่านี่ฮะ เอ๊ะผมมาที่นี่เจอ เอฟ ซี แทบทุกร้านเลยเนี่ย <laughs> นี่นี่นี่
ใกล้ใกล้บ้านหนูขนมจีนน้ำยาปลาช่อนแล้วก็เซาน้ำน้ำพริกสดค่ะ
ใช่ครับ กำลัง ตลาดโพสามต้นฮะของเชฟทองครับ
ที่ลิเกอะไรที่พี่ชอบไปเล่นอยู่ไง
อืม
วัดวัดใหม่วัดใหม่
<laughs> นี่
เอ่อ
นี่ครับ
ก็เดินถามพี่
เมื่อกี้บอกว่าหอมไปข้ามไปสองร้านเลย
จริงเหรอคะเดี๋ยวมาชิมนะคะ
<laughs> ขนมจีนขนมจีนครับ
มีซาวน้ำด้วยค่ะมาชิมได้นะคะ
คนคนกำลังเยอะเลยครับคนกำลังเยอะเลยนี่ผลไม้มะยงชิด มะยงชิด ร้อยหนึ่งนะฮะถุงหนึ่งร้อยหนึ่งตอนนี้กำลังหน้ามะยงชิด มะขามหวาน
ขามหวานจากเพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อมาจากเพชรบูรณ์เลยครับครับ
สวนค่ะ
ขอบพระคุณมากครับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันก็ มี อะไรน่าสนใจเยอะครับ
ก่อนนะคะ
อืม
ขนมปังโฮมเมดหมดไปแล้วค่ะ
นี่ อ่าครับ นี่ผักทอดผักทอด ผักทอด มีต้นอ่อนทานตะวันมีดอกอัญชันมีดอกขจร บอกว่าเปลี่ยนน้ำมันใหม่ทุกวันฮะตรงนี้ อยู่ที่โซนสี่ นะครับ อ่านี่ฮะ อ่าพี่อ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นคลิป อีกคลิปหนึ่งแล้วนะ <laughs> เจอคนคุ้นเคยพี่อ้อยมาให้ความรู้ พี่อ้อยมารออยู่ตรงนี้บอกว่าจะพาผมตั้งแต่บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วจะพามาเรื่องความรู้ให้ความรู้
น้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพรร้านของน้องเขาร้านนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ นี่ครับ อ้าวงั้นเดี๋ยวเรานั่งนั่งนั่งกันอยู่ตรงนี้
ค่ะค่ะ
นั่งกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราสั่งนี่เราสั่งน้ำสมุนไพรเข้ามาลองชิมดูแล้วใช่ไหมคุณตั๊กนี่คือร้าน ของ ผู้ที่จะให้ความรู้ของเรา นะครับหน้าร้านก็จะ บอก ถึงเรื่องสมุนไพรต่างๆนี่ครับมีชากุหลาบ มีชาโกจิเบอร์รี่
เขาเรียกกับอันนี้อันนี้เรียกกับกี้ป่ะฮะอาจารย์
อ่าอันนี้อ่าโกจิเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่หรือเกากี้เนาะภาษาจีนก็เกากี้นะ แล้วก็อ่ามีหลายอย่าง แล้วก็มีกูรูผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะฮะ มาร้านนี้ เอ่อถ้าเราเอ่อมี เรียกว่าอะไรล่ะ อะไรที่กินสมุนไพรอะไรที่เหมาะสมกับเรา
บางคนมีโรคประจำตัวเบาหวานความดันอะไรพวกนี้เขาก็จะมีจัดเขาก็จะจัดเป็นน้ำ
นะฮะ อื ม ครับ
น้ำเพื่อสุขภาพให้
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบแอบทะลุเข้าไปหลังร้านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้อยบอกว่านี่ร้านนี้สามารถให้ความรู้ว่า ตัวเราควรจะทานน้ำสมุนไพรอะไรอย่างไร
อ๋อ
<laughs> ก็เลยจะขออนุญาตมาขอความรู้หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
นะฮะ
คุยกับคุณจ้าจ๋าได้เลย
อ่าคุณคุณจ๊ะจ๋าสวัสดีครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ยังไงครับร้านนี้ถึงถึงไม่ใช่ร้านธรรมดาสมุนไพรแล้วก็สามารถที่จะลูกค้าไม่ใช่อยู่ๆมาสั่งแต่แต่ เออไม่สั่งกินเองได้แต่มาบอกว่าผมควรจะกินอะไรจากร้านนี้ได้ใช่ไหม
อ๋อได้ค่ะได้เพราะว่า
อ่า
ร้านเราค่ะส่วนใหญ่จะเน้นของที่มาใช้เนี่ยจะเป็นของออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็สามารถแนะนำได้คร่าวๆค่ะว่า
อ๋อครับ อืม
สมมุติว่าเป็นเอ่อความดันควรทานอะไรหรือว่าเป็นเบาหวานืทานอะไรจะช่วยลดอะไรเงี้ยค่ะสามารถแนะนำได้
อ ม งั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมบอก เอฟ ซี ผมงี้มาตลาดน้ำสองคลองตลิ่งชันเดินมาทางนี้ตรงนี้เรียกว่าโซน
โซนซีค่ะ
โซนซีแล้วพอมาเจอหน้าร้านอย่างอย่างที่ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้เนี้ยถามหาน้องจ้าจ๋า
ได้เลยค่ะหรือว่าดูจากป้ายก็ได้ค่ะจะอยู่พอดีกับป้ายพอดีเป๊ะเลยค่ะ
แล้ว เออดูพอดีกับป้ายนี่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 พอดีกับป้ายนี่นี่ป้ายนี้ นี่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอฟ ซี โดโด้พาเที่ยวนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามาเจอน้องจ๊ะจ๋าห้ามสั่งว่าจะกินนู่นกินนี่ มาถามน้องจ๊ะจ๋าว่าเนี่ยผมเนี่ยควรจะกินอะไรดี ใช่ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ ได้
อ่าอ่างั้นผมสมมุติว่า เอ่อเอาเอาโรคทั่วๆไปอ่ะ เอาเบาหวาน
อ่าถ้าเป็นเบาหวานก็จะแนะนำเป็นอัญชันค่ะ
อ่ายอดนิยม
เพราะว่าอัญชันเนี่ยช่วยลดเรื่องน้ำตาลในเลือดนะคะแล้วก็
อืม อ๋อ
ช่วยเพิ่มระบบการไหลเวียนเลือดด้วยค่ะ รวมถึงถ้าเกิดว่าอันอ่าตัวอัญชันเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าช่วงไหนอากาศร้อนๆเนี่ยก็ควรแนะนำก็จะทานก็เป็นอัญชันก็จะดีแล้วก็อัญชันนี้ปลูกเองที่บ้านเลยค่ะเด็ดออกมาจากต้นเลย
อ๋อครับ ช่วงนี้เลย <laughs> อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าไม่มีสารเคมีแน่นอน
อ้าวแล้วคนนี้เขาเป็นเบาหวานน่ะเขาก็ไม่ควรกินหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็จะมีเป็นน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำผึ้งของโครงการหลวงค่ะอันนี้จะเป็นน้ำผึ้งเกสรดอกลำไย
เออ
เพราะฉะนั้น
อ่า
เอ่อ
น้ำผึ้งมันก็หวานน่ะมันมันไม่
ปริมาณน้ำตาลมันจะไม่เท่ากันค่ะใช่แต่ว่าเราก็สามารถบอกได้ว่าโอเค
อ๋อ
ถ้าเป็นคนไม่ทานหวานจริงๆแบบ
อืม
ห้ามเลยเนี่ย ไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็แบบ
อืม
แต่ว่ามันก็จะเหมือนการทานน้ำเปล่าเป็นน้ำแบบเป็นยาไปเลยมากกว่าแต่ถ้าสมมติว่าอยากทานให้มันสดชื่นหน่อยก็จะแนะนำว่าใส่เป็นน้ำผึ้งแทนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อ่าอ่าอันนั้นคือเบาหวาน
ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวผมขอเอ่อสั่งหนึ่งเมนูก็คืออัญชันสำหรับเบาหวาน
ได้
แล้วแล้วเมื่อกี้เห็นพี่อ้อยบอกว่าอะไรนะมีมีอะไรเป็นแบบ
เป็นเซตใช่ค่ะก็จะเป็นเซตร้อนนะคะก็จะสามารถทานทานที่นี่ได้ค่ะ
อย่างร้อน เป็นเซตยังไงฮะ อืม
ก็คือจะอยู่ในเอ่อตัว press เนี่ยค่ะตัวนี้จะคล้ายๆตัวที่เขาไว้
ครับ
press ชาหรือกาแฟของฝรั่งเลยค่ะแล้วก็จะจัดเป็นเซตอย่างเงี้ยค่ะให้หนึ่งเซตแต่ว่าก็จะทานที่นี่เท่านั้นค่ะ
ครับ อืม คือเซตของอัญชัน
อ่าของชาร้อนทุกอย่างเลยค่ะ
ของชาร้อนทุกอย่างเป็นเซตร้อนอ่ะเมื่อกี้นี้อ่ะบอกว่าเบาหวานอัญชันก็จะเป็นเซตของอัญชันร้อนหรือไงฮะหรือว่าไม่
ใช่ ใช่ค่ะหรือถ้าอยากทานเป็นอัญชันเย็นเพราะอากาศร้อนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะคือสำหรับบางคนค่ะเหมือนอ่าคุณปู่คุณย่าที่อายุมากแล้วเนี่ยค่ะบางท่านก็จะไม่ค่อยชอบการทานน้ำแข็งเพราะว่าแต่แต่ละยุคแต่ละสมัยคุณย่าก็จะบอกว่าเนี่ยเอ่อกินน้ำแข็งมันไม่ดีต่อร่างกายเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนร่างกายเราเราเป็นคนอยู่เมืองร้อนเนาะถ้าเกิดว่าเราทานทานของเย็นเข้าไปเงี้ยค่ะถ้ามันไม่ใช่ฤทธิ์เย็นไม่ใช่ฤทธิ์ของยาเย็นก็จะทำให้สืมดุลของร่างกายเสียเพราะฉะนั้นเขาจะทานเป็นชาร้อนก็ยัง
อ๋อ อ๋อครับ อืม อืม ครับ อ ม ครับอ่างั้นเชิญน้องจ้าจ๋าเดี๋ยวผมจะดู
ได้
กรรมวิธีอ่ามาเซตร้อน
ได้
ของอัญชันที่เหมาะกับคนที่อ่ามีโรคประจำตัวเบาหวานเนาะอ่าสมมตินะฮะอันนี้อันนี้เป็นเคสสมมติอ่า เดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถามต่อว่า
ได้เลย
อะไรอ่าเดี๋ยวนี้คนมักจะโรคยอดนิยมอะไรยังไงน้องจ้าจ๋ามีความรู้อะไรจะแนะนำเรานะฮะ
ได้
อ่านี่ก็
เนี่ยค่ะเราก็จะกดลงมาแค่ครึ่งหนึ่งเราจะไม่กดลงไปทั้งหมดถ้าเกิดว่ากดลงไปทั้งหมดเนี่ยค่ะตัวยามันจะไม่ไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ ครับ
เราก็จะกดลงมาแค่ครึ่งหนึ่งเพื่อให้ตัวอัญชันเขาค่อยๆคลายออกนะคะ
อื ม
อย่างนี้ค่ะ นอกจากตัวอัญชันที่แนะนำก็จะมีตัวชาเขียวกุหลาบค่ะ มันจะเป็นใบชาเขียวอบกับน้ำกุหลาบค่ะ ออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาจากที่เชียงใหม่เลย
อืม อันนี้ก็เหมาะกับ คน
เหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจค่ะ เพราะว่าช่วยเรื่องระบบการไหลเวียนเลือด
อ๋อ ซึ่งก็เอามาทำอย่างนี้
ได้เหมือนกันหรือว่าจะทานเป็นแบบเย็นก็ได้ค่ะเพราะว่า
เหมือนกัน อ๋อ
หลายๆคนก็จะบอกว่าเออเนี่ยอากาศมันร้อนไม่ค่อยชอบทานอะไรที่ร้อนๆในอากาศร้อนก็ทานเป็น
อื ม
ชากุหลาบเย็นได้เหมือนกัน
ครับ
เนี่ยค่ะสีมันก็จะค่อยๆออกมาแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
เราก็จะกดเบาๆแค่นี้
นี่เป็นสีที่ออกมาของดอกอัญชันแท้ๆเลย
อัญชันเลยใช่ค่ะไม่มีอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือปล่อยแห้งคาต้นแล้วก็เด็ดออกมาจากต้นซึ่งหลายๆคนเนี่ยทานอัญชันก็จะบอกว่ามีติดขมใช่ไหมคะแต่ว่าอัญชันของหนูเนี่ยไม่มีติดขมแน่นอนเพราะว่าเราเอาก้านด้านในออกเพราะว่าตัวก้านเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้มีกลิ่นขมมีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะ
อืม อ๋อ ก้านด้านในมันมันมันเหมือนกับดอกแครเหรอ ที่มันมีขมๆอย่างนั้น
คล้ายๆค่ะ ใช่ค่ะมันจะมีท่อนที่เป็นจุกใช่ไหมคะแล้วก็เป็นตัวดอกอัญชัน
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
เนี่ยค่ะเอ่อเดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูนะคะ
คือเพราะดอกแครมันดอกใหญ่เนาะมันมันมันก็เลยอ๋อมันก็
ใช่ค่ะ อ่าคืออันเนี้ยค่ะเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีถ้าเกิดว่าเราปล่อยแห้งคาต้นเลยแล้วเราไปเก็บมาค่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะก็คือเป็นตัวดอกแล้วก็เป็นส่วนของอ่ากลีบดอกเลยแต่ว่ามันจะติดกันเพราะว่าตัวอัญชันเนี่ยเวลาแห้งคาต้นเขามีสีของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเวลาเราดึงออกมาค่ะเราจะดึงส่วนที่เป็นด้วยเลยใช่
อ๋อ อ๋อดึงตรงส่วนปลายแล้วก็ออกแล้วก็เป็นไส้ออ่กมา
ใช
อืม อืมครับ
บอระเก็ต แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากทานหวานเพิ่มก็จะใส่เป็นน้ำผึ้งแยกไว้ให้ค่ะ
อืมเราเซตไปให้อย่างนี้
ใช่ ก็จะเป็นหนึ่งเซต แบบนี้ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำร้อนนะคะ เผื่อว่าอยากจะเจือจาง
อื
เพราะว่ายิ่งทานนะคะ
ม
มันเหมือนชา ก็คือยิ่งทานก็จะยิ่งเข้มขึ้น ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบทานเข้มก็สามารถเพิ่มน้ำร้อนได้
อืม
แล้วก็แก้วถ้าเกิดว่ามามากกว่าหนึ่งคนก็สามารถขอแก้วเพิ่มได้ค่ะ
อ่า
แล้วก็ เอ่อเป็นน้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งแล้วแต่จะขอค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเบาหวานก็จะแนะนำเป็นน้ำผึ้งค่ะ
อ่า
ใช่เป็นหนึ่งเซต
อ่ามันเหมือนกับเป็นการ แหมบรรยากาศอันนี้มาดูบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาเซตนี้ ไปนั่งเนี่ยฮะนั่งชิลชิลริมคลองลมพัดเย็นสบายเห็นกังหันไหมฮะมีลมเห็นไหมฮะลมหมุนหมุนนะแล้วชมบรรยากาศลมพัดเย็นๆริมคลองอ่าน้องจ๋าครับน้องจ้าจ๋าขอ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนู
เดี๋ยวผมเอาไปทานตรงนู้นอ่าครับ
เดี๋ยวหนูเอาไปเสิร์ฟให้นะคะ
ครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญน้องนั่งคุยต่ออีกนิดนึงมาแล้ว คุณนี่เซตนี้ อัญชันเรียกว่าอะไรนะฮะ
เป็นชุดอัญชันร้อนค่ะ
อัญชันร้อนอ่าเหมาะกับอ่า
คนที่เป็นโรคเบาหวาน
ร่างกาย คนที่บริโภคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องน้องจ๋านั่งนั่งคุยกันก่อนครับนั่งคุยกันก่อนอ่าก็จะประกอบอันนี้น้ำน้ำร้อนน้ำร้อน
น้ำร้อน
ร้อน
ที่ให้มานะฮะแล้วก็มี อัญชันนะคุณ
ชัน
น่าทานมาก น่าทานมาก
อันนี้เก็บได้เลย
อืม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราเราเราคุยกันน้องจ๋าอ่าถอดแป๊บหนึ่งก็ได้มั้งจะได้จะได้เพราะผมน่าต้องถอดอยู่แล้วผมจะชิม
อ่าได้ ค่ะ
ไม่ถอดก็ชิมไม่ได้ เดี๋ยวจะได้ให้
ค่ะ
เอฟ ซี ได้เห็นใบหน้าของน้องจ๋าเดี๋ยวเวลามามาอุดหนุนมาหาจะได้ อันนี้เราเราเทลงไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าเทลงไปเลยอย่างนี้ อ๋อสีสวยนะคุณดูสิ
อัญชันใช่ไหมคะ
อัญชันบอกกับคนเป็นโรคเบาหวาน และยังมีอีกอีกอีกหลายหลายอย่างที่น้องจ๋าจะมาให้ความรู้นะฮะ อันนี้ถ้าเราชอบเราก็ใส่
เพิ่มได้ค่ะแต่ว่า
ใช่ไหมเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังดีกว่ายังอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ทำลอง ลองทานแบบอย่างนี้ก็ดูก็ได้ค่ะจะเหมือนน้ำเปล่าค่ะแต่ว่าจะไม่มีกลิ่นเพราะปกติหลายๆคนเนี่ยจะชอบบอกว่าเนี่ยอัญชันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวแต่อันนี้จะไม่มีค่ะ
อืม ก็เหมือนน้ำเปล่านะครับแต่สวย
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกินน้ำร้อนเหมือนกินน้ำร้อน
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าเขาจะมีฤทธิ์เย็นก็คือจะทำให้เรารู้สึกค่อยๆเย็นขึ้นค่ะเราจะไม่รู้สึกร้อนมากกับอากาศ
งั้นเดี๋ยวระหว่างระหว่างผมผมจิบไป
ได้
เอ่อ คุณจะชิมไหมคุณจะชิมไหมอันนี้มีมีอันนี้แล้ว
นี่แหละค่ะ
คุณตั๊กคุณตั๊กสั่งมาแล้วแต่อันนี้เป็นแบบตัวอย่างของอัญชันเย็น
แบบเย็น
ใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นอัญชันมะนาว
อัญชันมะนาวอ่าใช่
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะถ้าเกิดว่าทิ้งไว้เราสามารถกดไว้อย่างนี้ได้ค่ะ
ครับ อ่าก็กดไว้อย่างนี้เพื่อ
ตัว
เพราะว่าเพราะว่าตัวตัวตัวอัญชันจะอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะข้างบนก็จะเป็นน้ำ
ตอนนี้เรื่องเบาหวานผ่านไปแล้วเดี๋ยวขอความรู้น้องจ๋า
อ่าได้ค่ะ
เอ่อ คนที่มาสั่งมีไหมมีมีมากินแล้วก็มาบอกมาบอกว่าเออจะต้องการแบบนั้นแบบนี้แล้วน้องจ๋าเคยแนะนำ
มีค่ะมี มีค่ะเพราะว่าตัวจ๋าเองอะค่ะจ๋าเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารสุขภาพจ๋าก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้วตัวจ๋าเองเรียนที่มมสวค่ะมันก็เป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเพื่อสุขภาพก็เหมือนเป็นการฝึกงานไปในตัวว่า
ครับ อืม ครับ อ๋อ
อ่ะเนี่ยต้องแนะนำว่าแต่ละชนิดดียังไงก็ต้องหาข้อมูลมาค่ะ ก็มีหลายโรคเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันอะไรเงี้ย
ตอนนี้เบาหวานแล้ว อ่าความดันความดันควรทานอะไร
อ่าความดันเนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำเป็นอัญชันเพราะว่าความดันจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตด้วยพอมันมีปัญหาเกี่ยวกับไตเนี่ยอัญชันเขามีสีอะค่ะไตของเราก็จะทำงานหนักมากขึ้น
ครับ อืม
ก็จะแนะนำเป็นอื่นๆมากกว่าเช่นพวกชาเขียวหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ที่ไม่ไม่เอฟเฟกต์แรงเท่าแต่ว่าถ้าเป็นโรคโรคหัวใจเนี่ยก็จะไม่แนะนำเป็นชาเขียวเพราะว่าตัวชาเขียวมีคาเฟอีนก็จะแนะนำเป็นชากุหลาบที่เป็น
ชากุหลาบ
ที่เป็นตัวออร์แกนิกอะค่ะตัวนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่อง อ่าความดันสูงหรืออะไรทางนี้แล้วก็พวกอะไรพวกนี้เท่าไหร่ค่ะ
เบาหวานความดัน
โรคหัวใจค่ะ
หัวใจ โรคไตไม่ควรกิน
อัญชันใช่ค่ะจริงๆโรคไตจริงๆอ่าพวกน้ำที่มีสีทั้งหลายอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอัญชันหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นน้ำสมุนไพรเองเราไม่ควรจะทานที่เป็นอ่าที่มีสีเยอะเพราะว่าไตของเราจะทำงานหนักขึ้นในการขับสีออก
อัญชัน แล้วมี ไม่ควร อืม แล้วมีโรคอื่นอีกไหมที่เดี๋ยวนี้เขาเป็นเป็นกันน้องจ๋า
อืมส่วนใหญ่จะมาด้วยโรคฮิตเนี่ยแหละค่ะสามโรคนี้
อ๋อ ก็ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะมา
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ด้วยความที่ว่า อากาศมันค่อนข้างร้อนก็จะถามว่าตัวไหนทานแล้วเอ่อ ดีขึ้นกับช่วงอากาศร้อนๆก็จะเนี่ยค่ะเป็นอัญชันเพราะอัญชันก็มีฤทธิ์เย็นแล้วก็เป็นชากุหลาบแต่ว่าสำหรับใครที่
ครับ
ชอบความสดชื่นแต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพมากก็จะเป็นบ๊วยค่ะเป็นบ๊วยโซดา
อ๋อ
เพราะว่าบ๊วยเนี่ยเราเราจะไม่ค่อยแนะนำให้กับคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าโรคอื่นๆเพราะว่า
อืม
บ๊วยมีรสที่ค่อนข้างจัด เพราะฉะนั้น
อ๋อ
การที่เราใส่น้ำตาลหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะมันเยอะมากๆค่ะ
เอ่อนอกจากนั้น ทางร้านเห็นอันนั้นมีมีน้ำอะไรโกจิเบอร์รี่มันมันคือเกากี้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะมันคือชาเกาที่แต่ว่าทีนี้อ่าช่วงเนี้ยค่ะมันเป็นช่วงที่โกจิบุรีหรือว่าเกากี้เนี่ยมันออกค่อนข้างน้อยที่จะเอามาทำเป็นชาได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยก็จะคือหลายๆอย่างก็จะออกมาตามเหมือนฤดูกาลเนี่ยค่ะ
อ่าพี่พี่อ้อย เกากี้ ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะมีพวกมะตูมที่
อืม
อ่าถ้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าร้านของหนูอะหนูทำแก้วต่อแก้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มาสั่งถ้ารอไม่ได้หนูก็จะแนะนำเป็นอัญชันเป็นชาเขียวกุหลาบเป็นชาเขียวข้าวคั่วญี่ปุ่น เพราะว่า เอ่อถ้าเกิดว่ารีบอะค่ะมันไม่ได้แน่ๆเพราะว่าหนูทำมะตูมแบบมะตูมแห้งต้ม ทีละแก้วอย่างนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างแบบ
อืม เมื่อเมื่อกี้นะเมื่อกี้แอบพูด เมื่อกี้สั่งทำไมทำช้าเห็นน้องค่อยๆทำค่อยๆทำอ๋อรู้ความหมายแล้วล่ะใช่ไหมเพราะนั้นเพื่อนๆอย่าอย่าไปว่านะก็คือน้องเขาเนี่ยต้องละเมียดละไมเนาะใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนเหมือนคลิปอื่นๆเลยที่ทำที่นี่นี่
ค่ะ
คือผมว่าบรรยากาศชิลๆบรรยากาศเรื่อยๆอยู่แล้วก็ไม่ควรจะมาเร่งรีบนะเรามาพักผ่อนสบายๆลมพัดเอื่อยๆใช่แต่เมื่อกี้หิวน้ำไงหันหันหันไปค้อนน้องจริงเนี่ยทำไมน้องค่อยๆใจเย็นจังเลยอ๋อรู้ความลับแล้วว่าจริงๆก็ต้องละเมียดละไมในการทำอะไรพวกนี้นะฮะ
โต๊ะก็ โต๊ะก็มีที่นั่งมากมายตรงนั้น
น้ำขิงก็มี
มีค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็แดงแดงแดงอะไรเลสเลส
อ่าตัวไหนคะ
มาตูม
อะไรเลสเลสทีโรสทีสีแดงแดง
มีมะตูมค่ะ อ่าแดงแดง rose tea ค่ะก็เป็นชากุหลาบ
โรสโรส โรสที ชากุหลาบชากุหลาบ
ใช่
อืมนี่ครับ
แต่ว่าพวก พวกเอ่อชาหรือว่ากาแฟอื่นๆที่เป็นทั่วไปอย่างชาเขียวชาเอ่อชาไทยอะไรเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ อืมอืม งั้นก็ อ่ะโฆษณาร้านเองก่อนดีกว่าอ่าทางร้านทางร้าน
ค่ะก็ ร้านนะคะอยู่ที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันโซนซีค่ะอ่าค่ะถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ยจากทางหน้าโบสถ์ก็เข้ามาจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาเนี่ยเอ่อเลี้ยวซ้ายมือก็เจอได้เลยค่ะก็จะเป็นร้านน้ำร้านแรกนะคะในโซนซีก็สามารถมาเจอกันได้ค่ะเอ่อตัวหนูเองจะว่างมาช่วงนี้จะว่างมาช่วงวันอาทิตย์เพราะว่าวันเสาร์มีเรียนแต่ว่าวันเสาร์ก็จะเป็นแบบคุณแม่กับพี่สาวอีกคนมาขายแต่ว่าก็สามารถมาคุยมาพูดคุยกันได้ค่ะ
ครับ อ่างั้นก็มาอุดหนุน ร้านของน้องนะ เพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็แถมให้ความรู้อีก เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะ มาร้านนี้ห้ามบอกนะ ฉันจะกินนั่นจะกินนี่มาบอกว่าเป็นอะไร มาเจอน้องจ๋าหรือหรือคุณแม่นะคุณแม่อยู่นั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนั่นคุณแม่ค่ะ
อ่า อ่า ถ้าเกิดไม่เจอน้องจ๋า น้องจ๋าไปติดเรียนก็ก็ก็คือ <laughs> นะครับมาบอกว่าเป็นความดัน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็บอกไปแล้วสมควรจะทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้ความรู้ด้วยนะครับงั้นวันนี้ขอบคุณน้องจ๋ามากครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่อ้อยด้วยครับที่มาให้ความรู้ดีๆก็เพื่อนๆครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ตรงนี้ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับ เพื่อนๆอย่าหลงนะมันมีสองตลาดถ้าบอกว่าตลาดน้ำตลิ่งชันนั่นอีกที่หนึ่ง แต่นี่ตลาดน้ำ สองคลองวัดตลิ่งชันสองคลองก็คืออันนี้คือคลอง
คลองชักพระค่ะ
แล้วก็มีทางด้านนู้น
คลองวัดวัดตลิ่งชัน
คลองวัดตลิ่งชันนะครับเพื่อนๆครับก็ มาชมแล้วก็ตลาดเนี้ยกว้างขวางนะฮะที่เรานั่งอยู่นี่คือโซน ซี
โอเค
น้องจ๋าอยู่โซน ซี แล้วเลยไปทางนู้นยังเดินไปอีกได้ไกลนะครับ แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ห้าหรือคลิปที่สี่นะฮะถ้าเพื่อนๆเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็ลองถอยไปดูคลิปอื่นๆซึ่งมีความรู้แล้วก็นำไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดตลิ่งชันซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณโบราณอยู่ริมคลองนี่ก็คือเป็นวัดเก่าแก่ฝั่งธนของเรานี่วัดเก่าแก่ทั้งนั้นครับเพื่อนๆครับ อ่า ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับเสื้อโดโด้พาเที่ยวนะขายของสักนิดนึงตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเมื่อกี้มาที่นี่เจอ เอฟ ซี เชฟทอง เอฟ ซี หลายๆท่านมาอุดหนุนดีที่เอาติดมาท้ายรถนะครับเพื่อนๆครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่โดครับ พี่โดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซีสวัสดีครับบ๊ายบายขอบพระคุณมากครับอันนี้คุณแม่ของน้องจ๋า <laughs> ให้เพื่อนๆเห็นเห็นหน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามาจะได้จะได้มาขอคำปรึกษาเรื่องน้ำสมุนไพรอะไรต่างๆนะครับ ใช่ เออ <laughs> ครับครับขอบพระคุณมากครับนี่ครับ มาก็ร้านนี้ครับอยู่ตรงนี้เลย นี่ครับ สังเกตเข้ามาทางนี้นะครับเดินเข้ามาแล้วก็ร้านของน้องจ๋าเขาอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> นี่ครับ พระพระที่อยู่ย่านนี้ได้รับกิจนิมนต์ใช่ไหมฮะก็ก็ไปทางเรือครับไปทางเรือ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะเพราะลูกจะกินตามสบายนะคะ
สบาย
เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สนใจเสื้อนะคะ
ฮะ
ของช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ใส่สบายนะคะ ถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ค่ะ